ตอนนี้กูรูต่างชาติมองยังไงทำไมบางเจ้าถึงมองว่าราคาทองคำจะพุ่งขึ้น 8 เท่าตัวครับ สวัสดีครับผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอีกครับวันนี้ชวนมาคุยเรื่องของทองคำนะครับชวนมาฟังดูว่ากูรูแต่ละเจ้าที่เป็นระดับโลกเนี่ยเขามองกันยังไงผมว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าราคาทองคำในช่วงก่อนหน้านี้ก็ทะลุ 1,920 เหรียญซึ่งก็เป็นไฮเดิมนะครับที่ทำเอาไว้ตั้งแต่ในช่วง 10 ปีที่แล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับราคาก็ไปต่อครับทะลุ 2,000 ก็แล้วทะลุ 2,050 ก็แล้วจนเกือบจะถึง 2,100 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซะด้วยซ้ำนะครับหลายคนก็เลยโอ้คาดหวังเลยนะเอ๊ะมันจะไป 3,000 หรือเปล่าเอ๊ะมันจะไป 5,000 หรือเปล่าแต่หลังจากนั้นก็สารวันเตี้ยลงนะครับมีแรงขายออกมาพรวดเดียวเลยนะครับไปที่ 1,900 ต้นๆก่อนที่จะอยู่แถวๆนี้ครับประมาณสัก 1,960 เหรียญเอามาฟังดูกันนะครับว่ากูรูต่างชาติแต่ละเจ้าเขามองกันอย่างไรครับ เริ่มจากท่านแรกกันก่อนนะครับคุณ mark mobius เราก็เคยพูดถึงท่านแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วท่านชอบทองคำมากซึ่งก็แนะนำให้ซื้อตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับถ้าซื้อไปตั้งแต่ตอนนั้นผมว่ายิ้มออกเลยนะตอนนี้ที่มันร่วงลงมานะครับก็ยังมีกำไรอยู่เลยใช่ไหมครับแต่ว่าณเวลานี้ถามว่าคุณ mark mobius ยังชอบไหมสำหรับตัวสินทรัพย์ที่ชื่อว่าทองคำก็ยังชอบอยู่นะครับแต่ราคาที่บอกว่าประมาณสัก 1,900 เหรียญไปปลายแบบนี้นะครับท่านก็บอกว่าขอต่อรองราคาลงมาหน่อยได้ไหมโดยมองนะครับว่าถ้าราคามันลดลงมาประมาณสัก 10% นะครับก็คือประมาณ 1,700 จนถึง 1,800 เหรียญเศษๆเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจน่าเข้าไปลงทุนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถามว่าชอบสินทรัพย์ไหนนะครับระหว่างหุ้นกับทองคำจริงๆท่านตอบว่าถ้าด้วยราคานี้นะจริงยังชอบหุ้นอยู่เพียงแต่ว่าก็ต้องเป็นลักษณะของ selective buy นะครับคือต้องเลือกลงทุนให้ดีหุ้นนะครับมันก็มีหลายประเภทใช่ไหมคือธุรกิจที่มันยังมีความมั่นคงนะครับมีโอกาสที่จะผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปได้กระแสเงินสดนะครับยังคงดีอยู่สภาพคล่องยังดีอยู่ท่านก็บอกว่าจริงๆน่าลงทุนมากกว่าราคาทองคำด้วยซ้ำแต่ถ้าหากว่าราคาทองคำร่วงลงมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเช่นอย่างที่บอกไปก็คือ 1,700 จนถึง 1,800 เหรียญเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นจังหวะในการที่จะ switch port นะครับเข้าไปเก็บแล้วก็สะสมทองคำเพิ่มเติมครับเหตุผลที่บอกว่ายังชอบทองคำอยู่นะครับเพราะว่าก็ยังมีเรื่องของความวิตกกังวลสำหรับตัวโควิด -19 ใช่ไหมครับซึ่งมันมาอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็มีข่าวเรื่องของวัคซีนพอมีข่าววัคซีนทีนึงก็ราคาก็ร่วงลงไปนะครับอีกแป๊บนึงมีความกังวลอีกแล้วนะครับราคาทองคำก็อาจจะกลับขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นควรจะต้องมีติดพอร์ตเอาไว้บ้างเพียงแต่ว่าเอาละราคาตอนนี้อาจจะถือว่าแพงไปสักนิดหนึ่งนะครับก็ใจเย็นรอก่อนครับนั่นคือมุมมองของคุณ mark mobius ครับ มาดูทางฝั่งของ Goldman Sachs กันบ้างครับก็เป็นวาณิชธนกิจชื่อดังระดับโลกครับเขายังมั่นใจอยู่นะว่าถึงแม้ว่าราคาทองคำมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับค่อนข้างจะผันผวนพอสมควรนะแต่ก็ยังมั่นใจว่าน่าจะไปต่อได้และมีโอกาสที่จะได้เห็น 2,300 เหรียญต่อทรอยออนซ์ในปีหน้านะครับปี 2021 ฉะนั้นถ้าว่าเปรียบเทียบกับ upside ในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณสัก 15-20% ก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่เหมือนกันเหตุผลที่เขาให้คือเขากลัวครับว่าตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับก็อาจจะสูญเสียความเป็น reserve currency นะครับหรือว่าสกุลเงินสำรองของโลกเลยนะครับคือเขากลัวขนาดนั้นเลยนะครับสังเกตจากตรงไหนเขาแนะนำให้ติดตามตัว US Dollar Index นะครับถ้าหากว่ามันสารวันเตี้ยลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นธนาคารกลางทั่วทุกมุมโลกครับเขาใช้นโยบายคล้ายๆกันในการรับมือกับทางด้านของโควิด -19 บางส่วนก็อาจจะมีการพิมพ์เงินออกมาบางส่วนก็เป็นลักษณะของการกดอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำเตี้ยไร้ดินมากฉะนั้นก็เชื่อนะครับว่าตรงนี้แหละจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินนะครับก็อาจจะมีการปรับตัวอ่อนตัวลงไปได้อีกนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวทองคำนั้นมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นแต่จริงๆก็ไม่ได้มองแค่นี้ครับทางด้านของเงินโลหะเงินเนี่ยนะครับมีโอกาสไปต่อได้จากระดับปัจจุบันก็ประมาณสัก 30% นะเขามองเป้าหมายอยู่ที่ประมาณสัก30เหรียญนะครับโอ้ถือว่าอัพไซด์เนี่ยสูงกว่าทองคำซะด้วยซ้ำครับ เพราะฉะนั้นเจ้านี้เขามองบวกนะฮะ ส่วนทางด้านของผลสำรวจของผู้จัดการกองทุนของ Bank of America นะครับที่เขาเข้าไปสอบถามบรรดาผู้จัดการกองทุนนะครับว่าเอ๊ะคุณมองว่าราคาทองคำเนี่ยยังคงน่าสนใจไหมราคาแพงจนเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นคำถามสั้นๆนะแล้วก็คำตอบที่ได้รับกลับมานะครับปรากฏว่า 31% เขาบอกว่า overvalued นะครับคือราคาแพงจนเกินไปแล้วแหละนะครับคือจริงๆ 31% ก็อาจจะดูไม่ได้เยอะนะสำหรับสัดส่วนของคนที่ตอบแบบสอบถามแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าว่าเปรียบเทียบกับตั้งแต่ในช่วงปี 2011 คือปกติเขาจะทำทุกปีนะครับผลสำรวจตัวนี้ปรากฏว่าไอ้ระดับ 31% เนี่ยเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2011 เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเห็นแหละครับที่บอกว่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขามองว่าราคาทองคำเริ่มอยู่ในโซนค่อนข้างจะแพงละอันนี้คือทางฝั่งของ Bank of America ครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับคือคุณจิม แรคเคิร์ดนะครับก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็ชื่อเริ่มที่จะดังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาฟันธงนะราคาทองคำตอนนี้ที่เราบอกว่าประมาณสัก 1,960 เหรียญไปจนถึงบางช่วงเกือบๆ 2,100 เหรียญหลายคนบอกว่าแพงแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าตรงเนี้ยตีนดอยครับยังไปต่อได้อีกเยอะเลยแล้วเขามองครับว่าปี 2025 มีโอกาสที่จะสูงถึง 15,000 เหรียญสูงกว่าปัจจุบัน 8 เท่าตัวด้วยกันครับในช่วงที่ผ่านมาที่ราคาทองคำใช้เวลาประมาณสัก 10 ปีใช่ไหมครับกว่าที่ราคานั้นจะทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ซึ่งทางด้านของคุณจิม แรคเกิร์ตนะครับก็บอกว่าโหใช้เวลานานเกินไปถ้าเทียบกับปัจจัยความไม่แน่นอนที่มันเข้ามากระทบในแต่ละปีพอมีความไม่แน่นอนปุ๊บปกติเนี่ยทองคำเขาจะชอบนะฮะเพราะฉะนั้นไอตัวราคาทองคำที่เพิ่มขึ้นมาขนาดนี้จริงๆก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจแต่อย่างใดแต่ว่าสิ่งที่ทางด้านของคุณจิม แรคเกิร์ตนะครับตอนนี้เขาบอกว่าราคาทองคำมีโอกาสไปแตะ 15,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยมันมีอยู่ 2 เหตุผลนะครับเหตุผลแรกคือมองว่าตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเขามีการอัดฉีดเม็ดเงินพิมพ์เงินแบบไม่อั้นเลยทีเดียวแล้วก็น่าจะต้องพิมพ์แบบนี้ไปอีกนานแสนนานเขาใช้คำว่า forever นะครับคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดจบของมันจะอยู่ที่ตรงไหนเพราะว่าเศรษฐกิจรอบนี้ต้องบอกว่าพังนะครับจากในเรื่องของโควิด -19 จริงๆถ้าไม่มีการพิมพ์เงินออกมาไม่ได้มีการอัดฉีดเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ในเรื่องของเศรษฐกิจมันอาจจะแย่ไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเขาเชื่อครับว่าน่าจะต้องมีการอัดฉีดเพิ่มไม่ใช่แค่นี้ครับปัจจัยที่2คืออัตราดอกเบี้ยคือเขามองครับว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างจะต่ำเตี้ยเรี่ยดินแล้วแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลใช่ไหมครับที่ทำให้ราคาทองคำนั้นเพิ่มสูงขึ้นซึ่งในความเห็นของคุณจิมนะครับเขามองว่าไอ้ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วมันจะอยู่ไปอีกนานแสนนานไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เหตุผลคืออะไรครับเพราะตอนนี้คนเป็นหนี้กันทั้งโลกทั้งระดับบุคคลนะทั้งระดับ corporate บริษัทนะครับทั้งระดับประเทศด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นการที่ขึ้นดอกเบี้ยเพียงแค่เล็กน้อยเนี่ยอาจจะทำให้ในเรื่องของเศรษฐกิจก็อาจจะพังได้เพราะว่าการที่ขึ้นดอกเบี้ยหมายความว่าอะไรครับในเรื่องของภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในแต่ละปีในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญตรงนี้เขาก็เลยฟันธงครับว่าราคาทองคำไปแน่แต่ว่ากว่าจะเห็นระดับตอนนั้นเนี่ยนะครับก็น่าจะปี 2025 ปีนี้ 2020 เพราะฉะนั้นอีก 5 ปีเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันนะคือถ้าสมมติ 5 ปีข้างหน้าราคาไม่ไปถึงตรงนั้นนะผมว่าต้องไปทวงคำตอบจากแกนะว่าทำไมถึงมองขนาดนั้นนะครับ ในความเห็นของถามอีกกับอีกนะครับผมว่ามันก็คล้ายๆกับเรื่องอื่นๆต่อให้มันเป็นเรื่องเดียวกันปัจจัยที่เข้ามากระทบคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าความเห็นของกูรูนี่ขนาดระดับโลกเท่านั้นนะครับก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้นะครับก็คือวิธีการมองของแต่ละท่านนะครับว่าเขามองอย่างไรทำไมถึงมองว่าเฮ้ยราคาทองคำมีโอกาสไปต่อเอ๊ะทำไมถึงต้องขอต่อรองราคาซะหน่อยนะถึงแม้ว่าจะมองว่าภาพใหญ่ๆมันก็ยังเป็นลักษณะของภาวะกระทิงหรือว่า bullish นะครับเพียงแต่ว่าถ้าราคามันอยู่ตรงโซนนี้อาจจะรอให้มันย่อลงมาแล้วค่อยเก็บสะสมหรือว่าบางเจ้าเขาถึงขั้นมองว่าเฮ้ยราคาไปต่ออีกตั้ง 8-9 เท่าเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ซื้อได้ไม่อั้นอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเราศึกษานะครับแล้วก็ลองมาปรับใช้กับตัวของเราเองนะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับก็จะได้เห็นความเห็นที่หลากหลายส่วนแต่ละท่านนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรราคาทองคำระดับประมาณนี้เนี่ยถือว่าแพงเกินไปหรือเปล่าลองพิมพ์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดครับขอให้ทุกท่านโชคดีและขอให้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอีกกับผมอิก บรรพตโดยเพจถามอีกกับอีกนะครับถ้าไหนดูทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ